Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ik weet niet wanneer je kijkt นะคะ อ่ะเราสวัสดีทั้งตอนเช้าตอนบ่ายตอนค่ำเพราะดิฉันไม่รู้ว่าใครจะมาดูคลิปตอนไหนนะคะ Vandaag ga ik praten over toen. Toen นะคะคำสั้นๆ แต่ก็เวลาใช้ก็ไม่ง่ายนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายคำว่า toen ให้ละเอียดมาก ใครที่แบบว่างงๆเรื่อง toen วันนี้ต้อง get แน่นอนนะคะ ดิฉันขออ่านภาษาดัตช์นิดหน่อยนะคะว่าคำว่า toen เนี่ยเขาให้ความหมายว่ายังไงนะคะ Toen, het woord toen is een vroegwoord. อ่ะคำว่า toen คือคำสันธานนะคะ ง่ายมากๆนะคะภาษาดัตช์เราอย่าไปคิดว่าภาษาดัตช์ยาก ภาษาดัตช์ง่าย ถ้าสมมติว่ายากดิฉันจะไม่เขียนได้ จะไม่พูดได้ จะไม่ส่งต่อได้แน่นอน ยังไงก็คือง่ายจริงๆนะคะแค่คิดว่ามันง่ายมันง่ายนะคะอ่ะสองนะคะเขาบอกว่า het woord wijst naar iets wat vroeger gebeurd is. อ่ะเป็นคำที่จะพูดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้ว นั่นก็คืออดีตกาลนั่นเองนะคะ สิ่งที่ผ่านมาแล้วนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้นะคะ คือคำว่า toen เนี่ยมันจะเป็นคำที่แบบว่าให้เราต้องเข้าใจก่อนเวลาเราจะใช้ว่า toen เนี่ยเราจะใช้เฉพาะเรื่องที่มันเกิดขึ้น เรื่องที่เป็นอดีตมาแล้วนะคะอ่ะอีกข้อหนึ่งนะคะเขาบอกว่า het is een keer gebeurd is มันเกิดขึ้นครั้งหนึ่งอ่ะแล้วก็ het is een periode gebeurd นะคะมันเกิดขึ้นในระยะหนึ่งมาแล้วนะคะ เกิดขึ้นครั้งหนึ่งหรือว่าเกิดขึ้นในระยะหนึ่งมาแล้วนะคะ แล้วก็บอกว่าถ้ามีคนถามว่าเอาแล้ว toen เนี่ยมันแบบว่าถ้าขยายความนิดหน่อยว่าเออให้อธิบายคำว่า toen หน่อยมันคืออะไรกันคืออะไรนะคะ toen นะคะคือถ้าดิฉันให้ความหมายสักสามหัวข้อดิฉันก็จะให้ว่าเปรียบเทียบสำหรับคำอื่นที่แบบว่าขยายว่าเออหนูไม่เข้าใจอะ toen นะอยากได้ประโยคที่ให้อธิบายความหมายสักหน่อยอ่ะดิฉันก็จะพูดถึงว่า in die tijd อ่ะในตอนนั้นนะคะ in die tijd ก็คือในตอนนั้นอ่ะเราจะพูดถึงในตอนนั้นนะคะ แต่ทุกประโยคจะเป็นอดีตกาลนะคะ หรือว่า Die keer dat die keer dat ก็คือหมายถึงว่าเวลานั้นนะคะ Op het ogenblik dat อ่ะในขณะนั้นนะคะไม่ยากเลยนะคะดิฉันทีนี้เวลาเราจะใช้คำว่า toen เนี่ยเราสามารถเพราะ toen จะเป็นคำสันธานที่อยู่ในกลุ่ม onderschikkende voegwoorden จะยก 3 ประโยคเป็นตัวอย่างให้ดู ว่าเวลาเราจะสร้าง bijzin hoofdzin hoofdzin bijzin สำหรับคำว่า toen เนี่ยหน้าตามันอยู่แบบไหนแล้วเราต้องเข้าใจอะไรนะคะ ประโยคที่หนึ่งถ้าดิฉันพูดว่า Toen ik op vakantie ging, had ik veel mensen ontmoet. Toen ik op vakantie ging, had ik veel mensen ontmoet. หมายความว่าตอนที่ฉันไป holiday ไปพักผ่อนเนี่ย ฉันเจอผู้คนมากมายนะ ทีนี้ประโยคนี้เขาจะเรียกว่า bijzin hoofdzin เพราะอะไรคะ เพราะเราขึ้นคำว่า toen ก่อน Toen เวลาเราจะใช้กับ bij สร้างประโยค bijzin นะคะ Toen ik op vakantie ging, had ik veel mensen ontmoet. ประโยคนี้ก็คือเขาเรียกว่า bijzin hoofdzin ถามว่าประโยคนี้เราจะสร้างประโยค hoofdzin bijzin ได้ไหมได้นะคะ ทีนี้แต่เราก็จะขึ้นเป็น Ik had veel mensen ontmoet toen ik op vakantie ging. อ่ะแต่ว่ามันมีกฎเกณฑ์นะคะการวางคำเวลาเราขึ้นคำว่า toen เวลาเราสร้างประโยคเป็น bijzin hoofdzin hoofdzin เราจะเป็น inversie นะคะถ้าเราสร้าง bijzin hoofdzin hoofdzin ตามหลังมาจะต้องเป็น inversie เราจะไม่พูดว่า ik had นะคะถ้าขึ้นคำว่า toen toen ก่อนในถ้าขึ้น bijzin ก่อน hoofdzin จะต้องเป็น inversie อ่ะนี่คือประโยคที่เราต้องเข้าใจนะคะดิฉันจะทำตัวอย่างให้ดู 3 ประโยคนะคะอ่ะทีนี้ดิฉันก็ขอแอบดูเวลานะอ่ะประโยคที่ 2 ดิฉันจะสร้างเป็นประโยคสั้นๆ แต่อยากอธิบายให้เข้าใจนะคะ Toen ik mijn diploma haalde, was ik opgelucht. อ่ะหมายความว่าอะไรคะ ตอนที่ฉันได้รับประกาศนียบัตรฉันโล่งใจมากนะคะประโยคนี้ก็จะเป็น bijzin hoofdzin อ่ะถ้าประโยคนี้ดิฉันจะพูดเป็น hoofdzin bijzin ล่ะคะดิฉันก็ขึ้นคำว่า Ik was opgelucht toen ik mijn diploma haalde. เห็นไหมง่ายนิดเดียวแต่เราต้องเข้าใจการวางคำนะคะเวลาเราขึ้น hoofdzin เราจะไม่เป็น inversie ก็คือประโยคก็จะเป็น gewone zin ก็คือประธานกริยานะคะแต่ว่า person form นะคะ person form หรือว่าคำกริยาที่ใช้กับ toen เนี่ยเราจะใช้เป็น verleden tijd นะคะเราต้องเข้าใจนะคะข้อ3ประโยคที่3ประโยคที่3นะคะ Toen ik 4 jaar was ging ik voor het eerst naar school. หมายความว่าตอนที่ฉัน4ขวบเนี่ยมันเป็นฉันไปโรงเรียนครั้งแรกหมายความว่าฉันไปโรงเรียนครั้งแรกเมื่อตอน4ขวบภาษาไทยพูดอย่างนี้ก็ได้ให้เข้าใจนะคะทีนี้ประโยคนี้เวลาเราจะพูดเป็น hoofdzin bijzin เราก็ต้องขึ้นคำว่า ik คือประธานก่อน Ik ging van het eerst naar school toen ik 4 jaar was. เห็นไหมการวางคำคือแค่เราเข้าใจว่าประโยคนี้เป็น bijzin hoofdzin หรือว่า hoofdzin bijzin เวลาเราเข้าใจแล้วอ๋อคือคำว่า toen เนี่ยมันจะอยู่ bijzin เวลาเราสร้างประโยคประโยคมันอยู่ยังไง แล้วก็คำกริยาจะเป็นในอดีตกาลก็คือ verleden tijd แล้วต้องไปอยู่ด้านหลังนะคะอยู่ด้านหลังเหมือนกับว่า Toen ik op vakantie ging ging ตัวนี้ก็มาจากคำว่า gaan นะคะก็คือเป็นกริยาช่องสองดิฉันว่าไม่ยากเลยแต่แค่เดี๋ยวดิฉันจะเขียนให้ละเอียดแล้วทุกคนลองสังเกตดูนะคะบางทีดิฉันเข้าใจดีมากแต่การอธิบายมันต้องใช้เวลาบางทีเราอธิบายกันแบบตอนนี้ดิฉันสามารถทำคลิปได้ไม่เกิน15นาทีดิฉันจะอธิบายเหมือนจะเร็วนะคะนี่คือเป็นมีความรู้สึกว่าถ้าเราพูดช้าๆก็คือคลิปมันจะไม่อยากเรียนนะคะดิฉันพยายามสรุป sorry พยายามสรุปให้มันสั้นๆแล้วก็คิดว่าคำว่า toen วันนี้ใครหลายคนที่ยังงงๆเวลาฉันจะพูดคำว่า toen เพราะว่าเราได้ยินคนดัตช์พูดบ่อยเราจะพูดมั่งเราจะสร้างประโยคยังไงคิดว่าคลิปนี้น่าจะช่วยคนบางคนได้นะคะบางคนก็บอกว่าหนูยังไม่เก็ตบางคนก็ฉันเข้าใจแล้วนะเพราะว่าแต่ละคนความรู้มันก็ต่างกันบางคนเข้าใจภาษาดัตช์ดีมากบางคนเห็นก็งงๆนะคะเรามีทุกแบบนะคะดิฉันก็หวังว่าคลิปนี้คงจะช่วยใครหลายคนได้นะคะแล้วก็ต้อง อยากจะบอกว่า Sterker met Nederlands leren นะบางคนก็รู้สึกท้อๆแล้วเรียนไปเรียนไปพูดไปคนดัตช์ก็ฟังไม่เข้าใจเวลาเราพูดก็เขาทำหน้างงอย่าเพิ่งท้อนะคะแม้แต่คุณพูดได้คำสองคำต้องตบมือให้ตัวเองรัวๆเพราะไม่ใช่ภาษาของเราไม่ใช่ภาษาพ่อแม่เราและเรามาฝึกตอน 30 แล้ว 40 แล้ว 50 แล้วถามว่าเราพูดได้สื่อสารได้นี่ตบมือให้ตัวเองรัวๆและสิ่งที่ต้องพูดก็คือภาษาดัตช์ง่ายมากๆฉันเรียนภาษาดัตช์แล้วก็ดีขึ้นทุกๆวันนี่คือสิ่งที่ต้องพูดโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง goodbye แล้วค่ะ Fijne dag allemaal สวัสดีค่ะ